อาเมน พี่น้องได้ฟังเพลงนี้พี่น้อง ที่จริงวันนี้เป็นวัน มีพี่น้องเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันที่พระเยซูฟื้นขึ้นมาอุโมงค์ว่างเปล่าพี่น้องเข้าไปอุโมงค์ข้างหน้าที่เราทำไว้จะไม่มีอะไรเลยข้างใน เพราะว่าอุโมงค์ว่างเปล่า ครับขอบคุณพระเจ้าครับที่พระองค์ทรง เป็นขึ้นมาในเช้าวันนี้เช้าอาทิตย์ที่เราเข้ามาร่วมกันนมัสการพระเจ้านะครับ ก็เป็นวันที่ ดีที่เราทุกคนเมื่อเช้าเราก็ได้มาร้องเพลงแต่เช้านะ ก็ขอบคุณได้ มีบรรยากาศที่ดี มองไปด้านซ้ายด้านขวา นี้ก็เรามีความดีใจที่มีพี่น้องได้เข้ามา ร่วมรับผ่อนกับเรา ให้เราตบมือต้อนรับ ครอบครัวป้าเล็กนะครับ เชิญครับ ก็น้องบิ๊กน้องไฟด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ตบมือต้อนรับซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คริสตจักรเพชรเกษมก็ยินดีต้อนรับพี่น้องท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าเช้านี้ครับ ก่อนอื่นสิ่งใดนะครับ ก่อนที่เราจะทำรายการอื่นครับ ขอเชิญท่านผู้ปกครองยุทธพงศ์ครับ ที่มานำเราอธิษฐานเปิดการประชุมในเช้าวันนี้ครับ
Happy Easter ผมต้องซ้อมนะครับถึงจะพูดได้ <laughs> ข้างหน้ามีคนหัวเราะก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ ศุกร์ประเสริฐแล้วก็มาถึงวันอีสเตอร์นะครับเมื่อเช้าผมก็มาแต่ มาทันเลิก
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ให้เราทักทายคนที่อยู่ซ้ายมือขวามือของเรานะคะว่า Happy Easter นะคะ Easter ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าวันนี้พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายนะคะ พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตายนะคะ ไม่มีใครเหมือนพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สูงสุด ไม่มีใครที่จะ สูงสุดเท่าพระเจ้านะคะ ไม่สามารถที่จะเปรียบได้กับคนใครได้นะคะ ฉะนั้นในเช้าวันนี้นะคะ อยากจะให้พี่น้องนะคะที่จะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเตรียมใจเราเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ไม้กางเขนโบราณ บนภูเขา ซึ่งอยู่ไกล ได้แลเห็นไม้กางเขน เป็นรอยแห่งความทุกข์และความอาย แต่ใจข้า รักกางเขน ที่พระคริสต์ถูกตรึงตาย ไถ่คนบาปให้รอดพ้นจากอบาย ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะ วางภาระ ลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลเอามงกุฎงามที่กางเขนโบราณนั้น ที่กางเขนโบราณนั้น ข้าได้เห็นพระสามี พระโลหิตพระองค์ได้หลั่งไหล เพื่อจะได้ชำระบาป ในตัวข้า ให้สะอาด นั่นแหละคือไม้กางเขนโบราณนั้นโดยเหตุนี้ ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ยึดมันไว้จนวันตาย หากใครติเตียนข้าไม่ละอาย เมื่อวันหนึ่งถึงเวลา พระองค์มารับข้าไป สู่สวรรค์อยู่ที่นั้นสำราญใจ ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลเอามงกุฎงามด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางพระ แล้ววันหนึ่ง จะแล เอามงกุฎงาม ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อเรานะคะ ใน พระเจ้าทรงเป็นขึ้นแล้วอาเมนไหมคะ ในเช้าวันนี้นะคะที่ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อตอนเช้าตรู่นะคะที่เราได้มีโอกาสได้มาอธิษฐานด้วยกันนะคะเพราะพระเจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะเราจึงอยากจะสรรเสริญพระเจ้านะคะขอพี่น้องที่จะลุกขึ้นนะคะเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรม สดุ ยอห์นบทที่20นะคะได้กล่าวไว้ว่า ในวันอาทิตย์เวลารุ่งเช้ามืดมารีชาวมักดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพและเห็นว่าที่ปิดปากอุโมงค์นั้นถูกยกออกไปแล้วนะคะเพราะพระเจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่150ข้อที่1ถึงข้อที่6ได้กล่าวไว้ว่าจงสรรเสริญพระยาเวห์จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่ของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณขาวคู่และพิณใหญ่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่งจงให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดให้เราที่จะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายสมควรที่เราจะได้รับคำสรรเสริญนะคะ สรรเสริญพระเจ้าเถิดเป็นเสียงโห่ร้องสวรรค์จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงทุกสิ่งขึ้นด้วย ซึ่งไม่ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
<laughs>
เรามาร้องเพลง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโฮสานาแด่พระเจ้า สูงสุดในชีวิตของเราเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สูงสุดไม่มีนามใดเท่าเทียบพระองค์นะคะพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความตายพระองค์ก็ยังเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์มีชัยชนะเหนือความตายพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในเช้าวันนี้อยากจะให้เราที่จะ มาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์สูงสุด ทรงอยู่เหนือฤทธา และจอมราชา ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา กว่าปัญญา และหนทางปวงประชา ทรงสถิตที่นี้คนสร้างโลกาทรงอยู่เหนือ ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ และอาณาจักร สิ่งมหัศจรรย์ทั้งสิ้นที่โลกรู้มา ยิ่งกว่าปองครอง และทรัพย์ทุกสิ่งที่มี หากสิ่งใดมาเทียบเปรียบกับเรา ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า เราทั้งหลายจะยกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์เราจะยกพระนามของพระองค์เพราะเรารู้แน่ใจว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพราะเรารู้แน่ใจว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่และจะทรงอยู่ท่ามกลางเราตลอดไปเป็นนิจ ให้เราที่จะมาร้องเพลง นมัสการพระเจ้าอีกเพลงหนึ่งนะคะเรารู้ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ข้ารู้แน่ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เราจึงอยากจะสรรเสริญพระองค์เราจึงอยากจะยกย่องสรรเสริญถึงพระนามของพระองค์ ข้ารู้แน่พระคริ เราจึงสรรเสริญพระเจ้านะคะเพราะเรามีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้านะคะ เราสรรเสริญพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงให้อิสรภาพแก่เราในการนมัสการพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้เราจะมานมัสการพระเจ้าอีกบทเพลงหนึ่งนะคะเราจะมาโฮสนาแด่พระเจ้าด้วยกันนะคะเพราะพระนามของพระเจ้าสมควรที่เราจะโฮสนาแด่พระเจ้าในที่สูงสุดนะคะ เราที่จะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณและความรักของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้อิสระแก่เราเนี่ยที่เราจะนำมานมัสการพระองค์เราขอยกย่องพระนามของพระองค์ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติในเช้าวันนี้พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์พระเจ้าเราขอฝากเวลาข้างหน้าไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า